ไป ชมถ้ำผาเจาะนะครับ ถ้ำผาเจาะนี่อยู่บนเขาข้างบนเลยนะครับ ดูทางขึ้นชันมากเลยนะครับ น้องตั๊กของเราเดินนำหน้าไปแล้วครับ
ทักทายหน่อยพี่ทักทายหน่อย โอเคไป
ขึ้นมานะครับ สูงเหมือนกันครับผม ถึงได้ครึ่งทางเองครับ ไปครับด้วยกันข้างหน้าอีกยาวไกลครับ ข้างหน้าครับ อีกร้อยสี่สิบขั้นครับ อีกนิดเดียวครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ
โอ้ลมพัดมาแล้ว
ทางขึ้นลงชมถ้ำนะครับ อย่างชันแล้ว ดูข้างล่างยังเดินขึ้นมาเลยครับ ชันมากเลยครับ ไปต่อด้วยกันครับ เข้าถ้ำครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ หน้าถ้ำผาเจาะ ดูเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะครับ อย่างชันเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำผาเจาะกันนะครับ บรรยากาศข้างในถ้ำผาเจาะนะครับ มืดมากเลยครับ คงจะถ่ายได้เฉพาะตรงนี้นะครับเพราะเข้าไปข้างในคงจะมืดมากครับ
ข้าวเต็มเลย เกียร์เพียบ
มาถึงบริเวณนี้จะมีทางแยกเป็นสองทางนะครับ สำหรับเส้นทางนี้เป็นทางไปถ้ำผาเจาะนะครับ ซึ่งผมพาทุกท่านไปมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเส้นทางนี้กันนะครับ ไปดูหน้าผานะครับ ผาเจาะนะครับ ไปพิชิตหน้าผากันนะครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับผม อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ เส้นทางที่เราเดินขึ้นมากันนะครับ สำหรับไปพิชิตผาเจาะครับ ดูทิวทัศน์นะครับ สวยดีครับผม ทิวทัศน์ด้านล่างสวยมากเลยครับ เอาโอเคครับทุกท่านครับ ไปข้างหน้าด้วยกันอีกนะครับ อีกนิดเดียวครับ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ ผาเจาะครับ โอเค ข้างบนนะครับ ผาเจาะครับ ผมพาทุกท่านมาถึงผาเจาะแล้วนะครับ พิชิตผาเจาะสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูวิวนะครับ ดูวิวทิวทัศน์บริเวณผาเจาะนะครับ มองจาก ข้างบนผาเจาะลงไปนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่างนะครับ สวยงามดีนะครับผม บริเวณนั้นก็มีถ้ำเล็กๆอีกถ้ำหนึ่งนะครับ ด้านนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของผาเจาะนะครับ ข้างล่างคือบันไดเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะครับ สูงมากเลยครับ มาถึงนี่ยอมรับเลยครับว่าเหนื่อยมากเลย บนผาเจาะก็จะมีพุทธรูปนะครับ ตั้งอยู่บนผาเจาะนะครับหนึ่งองค์นะครับ ฝั่งด้านนู้นมีพุทธรูปองค์เล็กอีกหนึ่งองค์นะครับ ไหวไหมทัก
สุดยอดพี่
โอเค ไปเราข้างหน้าด้วยกัน ทางลงนะครับ เหนื่อยครับผม ผม ผมได้พาทุกท่านลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ำผาเจาะครับ ข้างหน้าจะมีพญานาคนะครับพญานาคกายสีลุงนะครับ ตระกูลฉัพพยาปุตตะนะครับ หากเพื่อนๆจำได้นะครับ จากวิดีโอที่ผมพาทุกท่านไปที่วัดสามณีนะครับ พาไปดูพญานาคสีตระกูลนะครับ สำหรับพญานาคกายสีรุ้งนี่เป็นตระกูลฉัพพยาปุตตะนะครับเป็นพญานาคที่เกิดจากคันนะครับ เป็นตระกูลที่สามนะครับ ด้านนี้จะมี อยู่สองฝั่งนะครับ เราเดินไปดูฝั่งด้านนี้กันนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณหมู่พุทธรูปนะครับ พุทธรูปให้กราบไหว้บูชานะครับ เราเดินไปดูด้านนี้กันนะครับ ด้านนี้จะเป็นอะไรครับ บริเวณหน้านี้เป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปให้กราบไหว้บูชานะครับ